อะไรคุณจะซื้ออะไรครับคุณน็อตเขาจะทำครับ
แล้วพี่หันตู้ไปฝั่งโน้นผมจะขโมยยังไงล่ะ เฮ้ยโดนแน่วันนี้โดนแน่ ขโมยพระองค์ได้ปะ ไม่ต้องต่อไม่ต้องต่อ สวัสดีครับวันนี้ก็พามาเดินบรรยากาศนะครับของโรงเรียนนายร้อยสามพรานนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างวันนี้ผมนะครับโดนตัดสินโต๊ะเครื่องรางนะ ตอนนี้เดี๋ยวเดินไปดูกันว่าในบรรดา โรงเรียนนายร้อยสามพรานมีอะไรบ้างมีอะไรดีมีอะไรเด็ด ตามไปดูครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ท้าแผงนี้ทุบสิครับ
พี่บุญทิ้งเอ้ยบุญเบิ่ม พูดเล่น
มีละพุงใช่ครับผม
นานๆเจอกันสักทีนะมีอะไรขโมยบ้างเนี่ย
เอามือปืนมาคุมหลังเลยนะ
โอ้โหกล้องอย่างเงี้ยนะ
เอาอะไรคุณจะซื้ออะไรครับคุณน็อตเขาจะทำครับ
แล้วพี่หันตู้ไปฝั่งโน้นผมจะขโมยยังไงล่ะ ดูอยู่แป๊บหนึ่ง เอามาแค่นี้นะ เอามาแค่นี้นะ
โอ้ไปซื้อที่ห้อง เหมาไปทั้งห้องเลยดีกว่ามั้ง
จะเรียกไปห้องอย่างเดียวเลย เฮ้ยโดนแน่วันนี้โดนแน่
อะไรนะโดนอะไรครับไปซื้อที่ห้องเทียบ
นะเดินดูเผื่อได้อะไรบ้างเดี๋ยวมาพี่
เอาเลย
ทีหลังหันตู้มาฝั่งนี้จะได้ขโมยง่ายๆ นี่ตู้ไข่พี่
ตู้ผมครับ
จริงเหรอ จักบาท รู้จัก ถึงบอกวะ
วัดพลังกัน
เฮ้ยไม่ต้องวัด
<laughs>
แล้วหยิบองค์พิเศษด้วยนะ หยิบให้ถูกเดี๋ยวกลมแน่ นั่นน่ะบอกให้ต้องขายแพงๆนะ
ส่องก่อนโห
จริงๆอะครับขายไม่ถูกก็ได้นะ
แท้เปล่ายังไม่รู้เลย
ในนี้ประกันให้ทุกชิ้นไม่แท้ไม่ต้องเอาไป แต่ต้องหยิบเอาเองนะที่แท้เนี่ย แท้ดูง่าย
นี่ มันเหมือนแปะมากกว่าว่ะ
ไม่แปะไม่แปะมันมาอย่างนั้นเลยโอ้โหมันจะไปแปะนักกลัว
มีมึงคนเดียว
อย่าสวัดเอ้ย
ล้มแล้ว
ไอ้ตรงนู้นคว่ำมาทิ้งแล้ว
ขายที่ลงมันน้อยเหมาแม่งเลย
โต๊ะ
อันนี้ออกวัดอะไรวัดเอี่ยม
อ๋อฉันต้อง
คู่เนี้ยนะเอาไป20
เราทำตัวเราเองให้มันเหี้ยมึงรู้ไหมไอ้สัตว์
โอ้โห
พันเดียวกับน้องกับนุ่ง ทีน้องไม่นุ่งอะแม่งลดให้ตลอด
หยิบให้มันกลมๆหน่อยดิ
มันกลมเนี่ยแล้วเนี่ย20เนี่ย
พ่อแย้ม
อุ้ยพระสแลงแงง
ใช่
พระศรีสแลงแงงโอ้โห
ไม่หยิบสวยมันมีไม่สวยอีกองนึงอยู่ไหน
พระอะไรจับเข่ายังกับโคโยตี้
นี่ตอนนี้มีรักมีทอง
โอ้โห
นะ
รักก็เคยมีแล้ว เนี่ยพระอะไรจับเข่ายังกับโคโยตี้ พระศรีสแลงแงง
รุ่นแรกนะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวนี่ต่อไปแล้วนะต่อไปแล้วนะโดนไม่ได้
ถ้าไม่มานะมึงโดน
<laughs> ลูกเท่าไหร่อ่ะพี่ ขายเป็น โอ้โหแม่งรัก เม็ดมันใหญ่จังอะเนาะ ตัวเด็กไม่ได้ แม่งดูง่ายชอบ อันเนี้ย ผ่อนเป็นงวดๆได้ไหม แม่งดูง่ายที่ผ่าย
เก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ยส้นตีนไอ้สัตว์
โอ้ใส่ไม่ได้เนาะ ใส่ได้มีเรื่อง โอเคขอบคุณครับ ตอนนี้นะ หิวข้าว
โอ้พี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยคนดังเมืองเพชร
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ
โอ้ยพี่น็อตปากีสถานไหมครับ
เขาเปลี่ยนชื่อแล้ว
เอาเปลี่ยนแล้วเหรอครับโอ้ผมจำพี่ไม่ได้ทีพี่หล่อขึ้นนี้
<laughs> ดารุ
เอ้ยนาฬิกาทองด้วยอ่ะ
ขอนะขโมยพระองค์ได้ป่ะ
โอ้เจ๋งเลย ทำบุญยังเช้านี้
<laughs> ยังเลยฮะ
ทำบุญกับพี่สักองค์นี้
ก็รู้เรื่อง
ได้เปล่า
ได้
ไม่แพงองค์นี้ไม่แพง
ไม่ ขโมยอักองค์ก่อนได้ไหม
ได้
รู้เรื่อง
โอ้
นี่ขายเป็นที่ไหนนี่
เฮ้ยก็กอดนี่
องค์เท่าไหร่นี่
นะฮะเมื่อคืนเรานะ พี่โดนเฉย เฮ้ยแต่
โดนเฉย
พี่มาแพงพี่นะแต่ว่า
โอนลาว่าต่อแบบไม่ให้โดนแล้วนะโดนเฉย คนมันหน้าตาดีเป็นทุนอยู่แล้ว
ได้จับมือทีดิ สุดยอดเลย
โดนเฉย
เอ้ยแต่เม็ดนี้หมื่นกว่านี่
สวยอะดูหน่อย
เอาไปไลฟ์ได้เนาะ เธอจะกดได้อีกดอก
ขายมาที่ไหนวะเนี่ยพี่
ขายเป็นพระคง ก็คงได้ปูสุกได้ เนี่ยเจ๋งจริง พี่ไม่โกหกน้องหรอกแค่พี่อยากได้ตังค์น้องอย่างเดียว
รู้เรื่อง
โง่อีควาย
เดี๋ยวดูเรื่อยๆก่อนนี้
ครับครับขอบคุณครับ
แป๊บหนึ่ง
โอ้ยเดี๋ยวพี่ต้องไปทำบุญแล้วเนี่ย
ได้กินตังค์ผมแล้วนะ
ได้แล้ว
ใช้ปีหน้าใช้ปีหน้า
อย่าใช้นะปีนี้
ใช้ปีหน้าดีนะ
ซว ยเลยถ้าใช้ปีหน้าไม่เป็นไร
เดี๋ยวรอศาสตร์จีนเอาไปซื้อไก่เลยนี่
รู้เรื่องเรียกไปกินด้วยนะ
ได้
อันนี้นี่
หน้าภาคใต้
วันนี้ยังขโมยพระใครไม่ได้เลย
ขโมยพระพี่ได้คนเดียวแล้ว
นี่
นี่วันนี้พี่ขายขาดทุนได้นะก็บอกขายพระขาดทุนด้วยบุญแรง
ต่อไป
คืออะไรอ่ะ
เขาอ้อ สององค์
เรามารีวิวของกินงานประกวดไหมอ่ะ
ใช่เกลี้ยงหมดแล้วเนี่ย
เหี้ย อาหารว่าง
อาหารว่างว่างมาก
A few moments later.
ก็ ลูกอมพอปอดหนึ่งลูก
เดี๋ยว
ปากทะเล
อันนี้อะไรเนี่ย
ลูกอมลูกอมลูกอมพอปอด
ไม่ใช่ไปซื้ออะไรมาเนี่ย
ก็นี่ไง ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องราง
เหรอ
กระสายเขาอ้อนี่เขาอ้อนี่แช่น้ำว่าน7 วัน 7 คืนหนังโคตรเหนียวเลย นี่เวลุลาชินโอ้โห
โชว์
นี่ประธานพรเวลุลาชิน นะครับแล้วก็ได้ เขาอ้อหนึ่งองค์ครับ เขาอ้อนะครับหนึ่งรายการ นะครับพระพิฆเนศเนาะ แล้วก็อันนี้ เป็นลูกอมพบปอดวัดปากทะเล ชอบของเก่าๆอีกชิ้นหนึ่งเหรอ ชิ้นนี้ เป็นหูยานชัยนาทโอ้โห นี่หูยาน ชัยนาทชัยนาท นะครับแล้วก็ พระนิโรคันตราย ชัยวัดจตุรทิศสี่มุมเมือง นี่เดินแค่แถวเดียวนะยังไม่เสร็จนะยังไม่จบนะ ยังมีอีกยังมีอีก เดี๋ยวไปเดินอีก
ตายห่าไอ้เหี้ยกูเลยหมดไฟควยห้อยไอ้เหี้ยพอมันพูดแบบนี้ควยเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวไปเดินอีก
แล้วนี่จะไปทำอะไรต่อ
จะไปตัดสินพระก่อน ตัดสินพระก่อน โหส้มตำหลวงพระบาง หลวงพระบางมานี่เลย
เดี๋ยวมันจะตัดสินพาไม่จบเอานะ
จบ เฮ้ยอร่อย เฮ้ย เฮ้ยอร่อยตำหลวงพระบาง ส่วนยวดไปเลย
เอาเถอะเนาะกินข้าวเถอะเนาะ
ใช่ใช่ เด็ดอ่ะ
A few moments later.
พี่ครับโอ้โหพี่ มีอะไรที่ช่วยนี่ขายได้1,700เองพี่
หยิบมาหยิบมาเท่าไหร่เนี่ย
นี่มา
มันมองตั้งนานมัน ไม่เจอลูกพี่มัน ไม่เห็น เท่าไหร่เนี่ย
ซื้อ38
ไม่ต้องต่อไม่ต้องต่อ
ไม่ต้องต่อ
หวานเจี๊ยบ นี้ก็นะฮะมารับและตัดสินนะครับโต๊ะเครื่องรางนะครับโต๊ะที่9นะครับงานโรงเรียนในร้อยสามพาน นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับเราก็จะให้ดูบรรยากาศนะครับ จากด้านนอกโอเคนะครับ